เมื่อครั้งเยาว์วัย ชีวิตคือยามเช้าอันสดใส ทุกสิ่งดูน่าตื่นตาตื่นใจ เรารอคอยให้ดวงอาทิตย์ขึ้นสูง เพื่อจะได้มีพลังออกไปวิ่งไล่ตามความฝัน แต่เมื่อท่านเดินทางมาถึงวัย 30 วัย 40 ท่านได้มาถึงณจุดเที่ยงวันของชีวิตแล้ว ดวงอาทิตย์อยู่ตรงศีรษะพอดี สาดแสงแรงกล้าที่สุด แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นช่วงเวลาที่ร้อนรุ่มที่สุด และเป็นจุดที่เงาของเราเอง เริ่มทอดยาวออกไปเบื้องหลัง สวัสดีขอรับ ท่านผู้ฟังผู้แสวงหาความจริงในยามรัตติกาล ขอต้อนรับสู่สถานีนกฮูกอีกครั้ง ข้า นกฮูกผู้ส่งสาร ในค่ำคืนนี้ ข้าอยากจะเชิญชวนท่านเดินทางมาสู่ช่วงเวลาหนึ่งของชีวิต ช่วงเวลาที่เปรียบดังเที่ยงวัน ท่านลองสำรวจดูสิขอรับ ในยามเที่ยงวันนี้ ท่านมีหลายสิ่งที่เคยฝันถึงในยามเช้า ท่านมีหน้าที่การงานที่มั่นคงกว่าเดิม มีบ้าน มีรถ มีครอบครัว แต่เหตุไฉนความร้อนรุ่มในใจกลับไม่ได้ลดน้อยลงเลยแม้แต่น้อย บางท่านอาจรู้สึกว่าบันไดที่ท่านปีนป่ายมาตลอด10 กว่าปีนั้น มันช่างสูงชันและไม่มีที่สิ้นสุด หรือบางท่านอาจปีนมาจนถึงยอดแล้ว แต่กลับพบว่ามันพาดอยู่ผิดกำแพง ความฝันในวัยเยาว์กับความจริงในวันนี้ ช่างดูห่างไกลกันเหลือเกิน
ในเรื่องการเงิน ท่านอาจมีรายได้มากกว่าเดิมหลายเท่า แต่ก็มีภาระหนี้สินและความกังวลมากกว่าเดิมเป็นเงาตามตัว ในเรื่องความสัมพันธ์ ไฟรักที่เคยโชติช่วงในยามเช้า บัดนี้อาจเหลือเพียงถ่านไฟแดงๆ ที่มีหน้าที่ให้ความอบอุ่น แต่ก็พร้อมจะมอดดับได้ทุกเมื่อ หากไร้คนเติมฟืน ที่สำคัญที่สุด ร่างกายที่เคยแข็งแกร่งดุจเครื่องจักร ก็เริ่มส่งสัญญาณเตือน เสียงของการเสื่อมถอยเริ่มดังขึ้นในข้อกระดูก และเส้นผมที่เปลี่ยนสี คำถามสำคัญที่ก้องอยู่ในใจของหลายท่านในยามเที่ยงวันนี้ก็คือ ทำไมการมีมากขึ้น ถึงรู้สึกเหมือนมีความสุขน้อยลง เหตุใดชีวิตที่ควรจะสมบูรณ์พร้อม กลับรู้สึกว่างเปล่าและเหนื่อยล้า นั่นเป็นเพราะแผนที่ที่ท่านใช้เดินทางมาตลอดช่วงเช้าของชีวิต บัดนี้มันอาจจะใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้ว ปัญหาไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอก แต่อยู่ที่ความเข้าใจต่อกฎเกณฑ์ของชีวิตต่างหาก ใน part ต่อไป ข้าจะเริ่มกางแผนที่ฉบับใหม่ให้ท่านดู แผนที่ที่จะนำท่านออกจากความร้อนรุ่มนี้ ไปสู่ยามบ่ายที่ร่มเย็นและเป็นสุข อยากให้ท่านจินตนาการว่า ชีวิตคือการเดินทางไกล เราทุกคนต่างมีสัมภาระติดตัวมาด้วยกันทั้งสิ้น ในช่วงเช้าของชีวิต สัมภาระของเราช่างเบาสบาย เราตื่นเต้นที่จะเก็บสะสมสิ่งต่างๆ ใส่ลงไปในย่ามใบนี้ ความสำเร็จชิ้นแรก รถคันแรก บ้านหลังแรก ตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้น เราเติมทุกอย่างลงไปในย่ามด้วยความภาคภูมิใจ แต่เมื่อการเดินทางมาถึงช่วงเที่ยงวัน ท่านเคยหยุดแล้วสังเกตหรือไม่ว่า ย่ามใบเดิมที่เคยรู้สึกเบาสบาย บัดนี้มันกลับหนักอึ้ง จนแทบจะทำให้ท่านล้มทั้งยืน สัมภาระที่ท่านหามาทั้งชีวิตกำลังกลายเป็นภาระที่กัดกินพลังชีวิตของท่านไปทีละน้อย นี่คือสัจธรรมข้อแรกที่แผนที่ฉบับใหม่ต้องการบอกท่าน นั่นคือ เรื่องของความยึดมั่นถือมั่น หรือที่ในทางธรรมเรียกว่าอุปทาน อุปทานเปรียบเสมือนกาวเหนียวๆในใจ ที่ทำให้เราเชื่ออย่างสุดจิตสุดใจว่า สิ่งของเหล่านั้นเป็นของเรา บ้านไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัย แต่มันคือเกียรติยศของเรา รถไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่มันคือหน้าตาของเรา ตำแหน่งไม่ใช่แค่บทบาทหน้าที่ แต่มันคือตัวตนของเรา เมื่อเราเอากาวที่ชื่อว่าของเราไปแปะติดไว้กับสิ่งใดก็ตาม ความทุกข์และความกลัวก็จะตามมาทันที เรากลัวว่าบ้านจะถูกยึด กลัวว่ารถจะหาย กลัวว่าจะตกจากตำแหน่ง ความกลัวเหล่านี้คือภาระที่มองไม่เห็น แต่มันหนักหน่วงยิ่งกว่าภูเขาถึงลูก แผนที่ฉบับใหม่ จึงสอนให้เราเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ดูแลที่ดี ไม่ใช่เจ้าของที่ขี้หวง ให้เราเข้าใจสัจธรรมว่า ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนแต่เป็นของชั่วคราว มีเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา วันหนึ่งเราก็ต้องทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลังอยู่ดี เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ เราจะยังคงทำหน้าที่ดูแลบ้าน ดูแลรถ ดูแลการงานอย่างดีที่สุด แต่เราจะทำด้วยใจที่ปล่อยวาง เมื่อทำใจได้เช่นนี้ กาวในใจมันจะค่อยๆเสื่อมสภาพลง สัมภาระที่ท่านแบกอยู่บนบ่า ก็จะเบาลงอย่างน่าอัศจรรย์ แต่ทว่า แม้ท่านจะวางย่ามแห่งวัตถุลงได้แล้ว มันยังมีสัมภาระอีกใบหนึ่งที่หนักหนายิ่งกว่า
หลังจากที่เราได้เรียนรู้วิธีวางสัมภาระภายนอกลงแล้ว ณ บัดนี้ ขอเชิญท่านเดินทางสู่ดินแดนที่ลึกลับและวุ่นวายที่สุด นั่นคือ ดินแดนภายในจิตใจของท่านเอง ที่แห่งนี้มีสัมภาระอีกใบหนึ่ง ที่เราทุกคนแบกไว้ตลอดเวลา มันคือ ย่ามแห่งความคิด ซึ่งหนักหนายิ่งกว่าวัตถุภายนอกเสียอีก เพราะเราแบกมันไว้แม้กระทั่งในยามหลับฝัน ภายในใจของเรานั้น เปรียบเสมือนโรงละครขนาดใหญ่ ที่กำลังฉายหนังอยู่สองเรื่องสลับกันไปมาอยู่ตลอดเวลา เรื่องแรกคือหนังย้อนยุคที่ชื่อว่า อดีต มันมักจะฉายซ้ำแต่ฉากเดิมๆ ฉากแห่งความผิดพลาดที่เราอยากกลับไปแก้ไข ฉากแห่งความสำเร็จที่เรายังคงหวนคิดถึงด้วยความเสียดาย เรานั่งดูหนังเรื่องนี้แล้วก็ถอนหายใจครั้งแล้วครั้งเล่า จมอยู่กับความทุกข์ที่ไม่มีอยู่จริงอีกต่อไปแล้ว ส่วนหนังอีกเรื่องหนึ่ง คือหนังแนววิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่า อนาคต มันเต็มไปด้วยฉากแห่งความน่าสะพรึงกลัว ฉากที่เราเจ็บป่วย ฉากที่เราสูญเสียเงินทอง ฉากที่เราพลัดพรากจากคนที่รัก เรานั่งดูหนังเรื่องนี้ด้วยความหวาดผวา ทั้งๆที่เรื่องราวทั้งหมดนั้นยังไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลยแม้แต่น้อย จิตใจของคนวัย 30 ขึ้นไปส่วนใหญ่ จึงเหนื่อยล้า ไม่ใช่เพราะงานหนัก แต่เพราะการเป็นผู้ชมหนังสองเรื่องนี้อย่างไม่เคยได้หยุดพัก แผนที่แห่งสัจธรรมจึงได้มอบเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดชิ้นหนึ่งให้แก่มนุษย์ เครื่องมือนั้นมีชื่อว่า สติ หรือความรู้สึกตัว สติเปรียบเสมือนการที่เราลุกขึ้นไปเปิดไฟในโรงละครให้สว่างจ้า ทันทีที่ไฟสว่างขึ้น เราจะเห็นความจริงว่า อดีตและอนาคตเป็นเพียงแสงที่ฉายขึ้นบนจอผ้าใบเท่านั้น มันไม่ใช่เรื่องจริง ความจริงหนึ่งเดียวคือตัวเราที่กำลังนั่งอยู่ตรงนี้ ในลมหายใจนี้ ในวินาทีนี้ การฝึกกลับมารู้สึกตัวอยู่กับปัจจุบัน คือการปิดหนังทั้งสองเรื่องนั้นลง และเมื่อโรงละครในใจเงียบสงบลงเมื่อใด เมื่อนั้นท่านจะได้พบกับความสุขที่แท้จริง แต่เมื่อใจสงบแล้ว เราจะใช้ชีวิตกับผู้คนรอบข้างอย่างไรให้เป็นสุข นี่คือบทสุดท้ายของการเดินทาง
ท่านผู้ฟังที่รัก เมื่อท่านได้วางย่ามแห่งวัตถุลง และได้เรียนรู้วิธีปิดโรงละครในความคิดแล้ว การเดินทางในแผนที่ฉบับใหม่ ก็ได้มาถึงบทสุดท้าย นั่นคือการนำความสงบภายในใจนั้นออกไปใช้กับโลกภายนอกและผู้คนรอบข้าง เพราะชีวิตของเรานั้นไม่อาจอยู่อย่างสันโดษได้ ข้าขอเปรียบชีวิตที่เหลืออยู่ของท่าน ดังการออกเรือไปในมหาสมุทร ท่านไม่อาจควบคุมลมฟ้าอากาศได้ฉันใด ท่านก็ไม่อาจควบคุมคำพูดหรือการกระทำของผู้อื่นได้ฉันนั้น บางวันท่านอาจเจอคลื่นลมที่โหมกระหน่ำจากเจ้านาย บางคราวอาจเจอพายุอารมณ์จากคนในครอบครัว หากท่านไม่มีเครื่องมือในการเดินเรือที่ดีพอ เรือชีวิตของท่านก็อาจอับปางลงได้ง่ายๆ แผนที่แห่งสัจธรรมจึงได้มอบเครื่องมือสำคัญให้ท่านสองชิ้นสำหรับการออกเรือ ชิ้นแรกคือ ไม้พายแห่งเมตตา เมตตาในที่นี้คือความรักและความปรารถนาดีต่อผู้อื่นโดยไม่มีเงื่อนไข และที่สำคัญคือ การมีเมตตาต่อตนเอง เมื่อท่านทำผิดพลาด แทนที่จะลงโทษตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ให้ใช้ไม้พายแห่งเมตตา ให้อภัยตัวเองแล้วพายเรือต่อไปข้างหน้า เมื่อท่านปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเมตตา แม้คลื่นลมจะยังคงมีอยู่ แต่ความรุนแรงของมันจะลดน้อยลงอย่างน่าประหลาดใจ เครื่องมือชิ้นที่สองคือ หางเสือแห่งอุเบกขา อุเบกขาคือการวางใจให้เป็นกลาง คือการเข้าใจว่าเราทำได้ดีที่สุดแค่ในส่วนของเราเท่านั้น ส่วนผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรนั้น เป็นเรื่องที่อยู่นอกเหนือการควบคุม เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด แล้วปล่อยวางในผลที่จะเกิด เราพูดจาด้วยความเมตตา แต่เราไม่อาจบังคับให้เขาพอใจได้ หางเสือแห่งอุเบกขา จะช่วยให้เรือชีวิตของท่านมั่นคง ไม่โคลงเคลงไปตามแรงกระทบของโลกภายนอก ท่านผู้ฟังที่เคารพ เป้าหมายสูงสุดของชีวิตตามแผนที่ฉบับใหม่นี้ ไม่ใช่การไปถึงดินแดนที่ไม่มีพายุ เพราะดินแดนเช่นนั้นไม่มีจริง แต่เป้าหมายคือการเป็นนักเดินเรือที่เก่งกาจผู้ซึ่งสามารถนำพาเรือชีวิตของตน ผ่านคลื่นลมทุกรูปแบบไปได้ ด้วยหัวใจที่สงบและเป็นสุข นี่คือความหมายของการมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแท้จริง กาลเวลาจากเที่ยงวันกำลังจะคล้อยเคลื่อนไปสู่ยามบ่ายที่ร่มเย็น ขอเพียงท่านกล้าที่จะกางแผนที่ฉบับใหม่นี้ออกดู ถ้านกฮูกผู้ส่งสาร ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสงบร่มเย็นในการเดินทางของชีวิต สำหรับค่ำคืนนี้ สวัสดีขอรับ